เรามีอะไรที่ไม่เหมาะสมกัน แล้วก็ฉันก็ทำให้มันไม่เหมาะสมด้วยบางครั้งบางกรณี และฉันก็ทำให้เรื่องราวความรักของเรามันยากขึ้นไปอีก ทั้งที่ฉันบอกเธอมาตลอดเลยว่าฉันชอบที่เธอยิ้ม แต่คนที่ชอบรอยยิ้มของเธอ กลับเป็นคนที่ทำให้เธอเสียใจ แล้วฉันควรจะต้องทำยังไง ควรจะต้องแก้ไขยังไง ให้ความรักของเราหรือสถานการณ์ชีวิตของฉันเนี่ย หรือของเราเนี่ยมันดีขึ้น ฉันเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ว่าจะแสดงออกแบบไหน จะทำเป็นรักแต่ไม่แสดงออกเหมือนเมื่อก่อน ก็คงไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่กลายเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์มันไม่ได้สามารถทำได้แบบนั้น ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย มันจะยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรักเธอมากเลยนะ มากมากๆ ไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจหรือเปล่า เธอเป็นคนน่ารักกับฉันเสมอ แม้ว่าฉันจะทำผิดพลาดไปบ้าง เดินทางผิดไปบ้าง จะบอกว่าอย่าคิดมากก็คงไม่ได้ เพราะสิ่งที่ฉันทำมันก็ชวนให้คิดมากจริงๆ แต่ ขอได้ไหม ขอโอกาส อยู่ด้วยกันเป็นนานๆได้ไหม ให้อภัยคนที่ผิดพลาด คนที่เคยทำให้เธอเสียใจคนนี้ และ มองไปที่อนาคตร่วมกัน ได้ไหม รอฉันปรับปรุงตัวเองอีกนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ หรือรอฉันแก้ปัญหา เคลียร์ปัญหาต่างๆในชีวิตได้ก่อนได้ไหม ฉันมีเหตุผลนะ ที่ทำไปทั้งหมดทั้งมวล ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผล และฉันก็ยังอยากจะบอกเธอว่า ฉันน่ะรักเดียวใจเดียว แล้วก็ยังรักเธอคนเดียวนะ แม้ว่าจะทำอะไรผิดพลาดไปก็ตาม